สวัสดีพี่ๆน้องๆเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง แม่น้องอุ๋มคนอุบล พามาชมบรรยากาศแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ได้โอกาส ลงมาแม่น้ำโขงจะลังฝนตกหูฝนตกแห้งพี่น้องมื้อเช้านี่ บรรยากาศ แถวนี้เพิ่นก็เฮ็ดกันสุดเบิดแล้ว พูด แม่น้ำโขง สองฝั่งไทยลาว ช่วงนี้น้ำก็บ่ค่อย ใสปานใดพี่น้องน้ำกำคุณฝนตก น้ำขึ้นช่วงนี้หน้าฝนจ้ะเนาะ อุ้ย สมัยก่อนลงเล่นแล้วน้ำ ปูนไปไกลๆถ่ายเพิ่นบ่ให้ถ่ายพี่น้อง <laughs> ยืนอยู่ทางนั้น <laughs> ตรงนี้มาไกลๆ เพิ่นก็คลิปเฮ็ดคลิปคือกันนั่นแหละจ้ะเพิ่นน่ะบ่มัก บ่มักให้ถ่ายออก ก็บ่ถ่ายเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปพี่น้อง สิ่งไหนที่บ่สบายใจก็บ่เฮ็ดอันใดสบายใจก็เฮ็ดไปจ้า แม่น้ำโขง คิดฮอดแต่สมัยแต่น้อยๆลงลอยน้ำดงๆแล้วป่านนี้ นี่แม้แต่สิลงไปไกลก็บ่กล้า ลงไปทางนี้ก็ทางเขมราฐนะคะ ไปทางนี้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปบ่ทันได้ไกลปานใดดอกพี่น้อง เอาความขมขื่นมาทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลง ไหลไปหอดใสเนาะ <laughs> โอ้ย ว่าสิอยู่ให้ได้หอดไหลเรือไฟก็สิบ่ได้เบิ่งแล้วงาน แข่งเรือก็สิบ่ได้อยู่ สิไปกรุงเทพแล้วพี่น้องคิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ บ่จำเป็นบ่ไปที่กรุงเทพ มาอยู่บ้านก็สามเดือน ต้องไปดิ้นรนคือเก่าล่ะพี่น้อง มันเจ็บก็สิอดเอา มันเหงาก็สิทำใจ อืม หาไอ้งานส่งพี่น้อง บ่มีงานส่ง เดี๋ยวสิไลฟ์สดแล้วจะ ไลฟ์ได้บ่น้อยเน็ตก็บ่ค่อยดี ต้น หมากสะตอบ่นี่ <laughs> หมากสะตออีสาน หมากกระถินบ่พี่น้อง บางบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นหมากกระเฉดเฮียนบ่ บางบ้าน แต่บ้านแม่น้องอุ้มเอิ้นหมากกระถิน กระถินริมรั้ว บ่แม่นลุ่มหัวเด้นี่ โอ้ยบ่มีเกาะเลย ถ่วมเบิดพี่น้องคุณน้ำขึ้น เพิ่นว่าน้ำขึ้นช่วง บรรยากาศริมแม่น้ำโขง สองฝั่งไทยลาว <laughs> ถ่าย โอ้ยเนาะมีแต่ขี้เอเตอร์มานำกันก็บ่ให้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ก่อน มีแต่ขี้เอเตอร์มานำกันนี่ยากเนาะ บ่ให้ถ่ายติดกันพะนะ อยากเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ยากแท้บ่กล้าหอดออกกล้อง บ่พร้อมพี่น้อง อุ้ยบรรยากาศ บรรยากาศน่านอนเรือแสนเนี่ย น้ำขึ้นช่วงนี้คนก็บ่ค่อยได้ไปหาปลาปานใดพี่น้อง ปลาน้ำโขงก็กินบ่ได้แล้วจ้าเดี๋ยวนี้ จักเพิ่นว่ามันเป็นอีหยังแหละ มีแต่แนวกินบ่ได้สิได้กินหยังน้อบาดทีนี้ เกิดมาใหญ่ ใหญ่มาจากน้ำโขงนี่ก็กินแต่ปลาน้ำโขงนี่แหละพี่น้อง สมัยก่อนหาง่ายบ่อึดบ่อยาก พอไปแป๊บๆก็ได้ ไปตึกแหใจมองแป๊บๆก็ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย จนได้เฮ็ด ปลาร้าไว้เป็นตอนๆบ่อึดบ่อยาก สมัยนี้ก็บ่คือเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันอึดมันอยาก เดี๋ยวออกพรรษาเพิ่นก็ไล่เรือไฟ บ่ได้เบิ่งซ้ำปีนี่สิได้ลงกรุงเทพก่อน <laughs> แค่นี้ละจ้าพี่น้องเพิ่นถ่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ เปิงเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อสิเด มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆเลิฟๆทุกคนนะคะ